สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องมือนี้มางานอยู่วัดเนินบุญญารามนะครับ พี่น้องมาคอนเสิร์ตแล้วก็ก่อนแสดงที่คอนเสิร์ตก็ได้มีโอกาสมา ร่วมบวงสรวงนะครับ ผมนี่พี่เต่าแซเวอร์นะครับพี่เต่าแซเวอร์ผู้จัดผู้จัดงานเฮ้ามือนี้ครับพี่น้องก็เลยมาเพื่อนว่ามาช่วยมาบวงสรวงก่อนก่อนสิไปทำการแสดงมือแรงก็เลยพาลูกๆโตเกียวมิวสิกมาเซ็กซ่าวเซ็ตแล้วก็เลยสิบวงสรวงก่อนแต่สิไปแต่งหน้าแต่งตัวครับพี่น้องบวงสรวงจะเพิ่งก็จะรีบไปแต่งหน้าแต่งตัวเลยนะครับ
สาธุจ้ะนะ
เพราะเราเล่นกี่โมงเล่น ขึ้นสี่ทุ่ม
ตอนนั้นพร้อมยัง
ขึ้นสี่ทุ่มนะครับผมวงเราเริ่มสี่ทุ่มขึ้นไปนะครับพี่น้อง สิบน้องร้องไปสิบอ่ะ ร้องคนละเพลงแล้วร้องเยอะเกินคนทั้งหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวบรรยากาศบวงสรวงอยู่วัดเนินอ่า เนินบุญญารามครับพี่น้อง น้องวัดต้นมะม่วงแล้วก็นี่
น้องพักศิลาพาทัวร์อยู่ที่ไหนจ๊ะ
เป็นบวงสรวงใหม่ครับพี่น้อง
มาหรือยัง
ไพ่เบิ้งศิลปินแล้วก็แน่ เฮ็ดตามๆนั่น
โอ้ยโทรตามโทรตาม น้องพักศิลาพาทัวร์เชิญที่ พิธีบวงสรวงด้วยครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
น้องพักศิลาพาทัวร์นะครับ เชิญที่หน้าปู่นะครับพิธีบวงสรวงด้วยจ้ะ
มาไหว้พระบวงสรวงกันพี่น้องอยู่ที่วัดอะไรนะครับวัดต้นมะม่วงบอก เนาะ หนูว่าเลย วัดซี่แกมหน่อย ซี่แกมแล้วก็น้องลีโอ
นะครับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้นั้นนะครับก่อนพิธีจะเริ่มนะครับเนื่องในงาน ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนของวัดเนินบุญญารามแห่งนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของงาน ใน วันประถมขอเรียนเชิญน้องบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับและทีมงานนะครับจุดเทียนมงคลที่ด้านหน้าองค์ปู่ ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาและพระราหูนะครับสองต้นด้านหน้านะครับตรงกลางนะครับตรงกลาง เอาด้ามยาวเทียนชนวนด้ามยาวได้เลย
แล้วงานเนี่ย
เรียนเชิญคุณศิลาลัตน์อินทรขันตีร้านลูกชิ้นธัญนกจุด เครื่องกระบักมุกชุดบูชาองค์ปู่ท้าวเวสด้วยความเคารพครับ ฐาน อยู่ที่วัดเนินบุญรามแห่งนี้นะครับเป็นปีที่สามนะครับ นะเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ทางคณะกรรมการทางคณะศิษยานุศิษย์นะครับจึงได้ตั้งเครื่องบวงสรวงถวายแด่องค์ปู่ท่านนะครับ สำหรับใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับผ้าผูกเอวและถวายพวงมาลัยปู่นะครับผ้าผืนใหม่นะครับยังสามารถร่วมบุญได้นะครับตอนนี้นะครับ เอวผืนใหม่กับองค์ปู่นะครับเป็นปีที่ในปีที่สามนี้นะครับ ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับแล้วแต่นะครับ